ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
ตุ้มมาเลย
Moomud Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมชมคลิปให้จบนะ ท้ายคลิปเราจะมีการทำม้าก้านกล้วยด้วยนะครับ
เราที่เรา
ผมจัดไป
<laughs> เลยมีจะไปไหนเนี่ยวันเนี้ยฮะ ฮะจะไปไหนในของเล่นนะของเล่น หวายวันนี้เราจะมากินไม่ใช่มาเล่นอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันนี้เราอยู่ที่ตลาดชิงช้านะครับผมตลาดชิงช้าก็มีร้านอาหารเยอะเป็นร้านร้านอาหารฮาลาลนะร้านดังๆเนี่ยมาหลายร้านเลยอย่างตรงนี้ก็มีร้านอะไรนะเตี๋ยวโรงเรียนนะลองกล้องไปดูหน่อย ร้านบัวลอยเพื่อนบางนะครับแล้วก็ร้าน โรตีเดย์ ร้านโรตีเดย์ก็เป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียน โรตีต่างๆนะครับผมด้านนี้ก็เป็นร้านตั้งหม้อ
เข้า Google Map นะครับ พิมพ์ว่าตลาดชิงช้าหรือว่าทวีทรัพย์มาร์เก็ตก็เป็นโซนอาหารนะครับของถนนราชอุทิศคูขวาที่ใหญ่นะ ร้านนี้มีด้านในเนี่ยมีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย และมีตลาดอย่างเช่นมีบ้านลมอย่างนี้นะครับ มีชิงช้าแล้วก็มีรถเล่นนะครับผม
เออไหลมาเลย สไลเดอร์เลย มาเลยลงมาเลยลงมาเลย ทำไมลงท่านั้นล่ะ โอ้โห ยังไงสนุกไหม มีเห็นหัวปีไหมในหัวปีนู่นหูใหญ่ใหญ่ไหมครับ รู้ไหมต้นกล้วยเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยตัวลำต้นอ่ะเอาไปสับทำปุ๋ยก็ได้หรือว่าจะเอาไปลอยน้ำเขาใช้ทำกระทงลอยน้ำกันนะแล้วก็ตัวใบอ่ะเอาไปรองอาหารก็ได้เอาไปห่ออาหารก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวกิ่งของต้นกล้วยเนี่ยเอาไปทำเชือกกล้วยได้หรือจะเอาไปเล่นขี่ม้าก็ได้นะโอ้ได้ต้นกล้วยมาแล้วเลยมี ป๊าป๊าได้ต้นไม้มาแล้วได้ใบกล้วยมาแล้วเดี๋ยวเราทำม้าขี่กัน โอเคเดี๋ยวป๊าไปเอาของกันนะ เอาว่าเอาไหมฉีกใบออกมาก่อนใช้ ใช้มีดอันตรายไหม อันตรายให้ป๊าป๊าทำนะ ใช่นะ เราจะเหลือตรงหางไว้หน่อยนึงนะนี่ เดี๋ยวต้องหางเอาไว้นิดนึงหางไม่ค่อยสวยเลยหางม้าไหม้แล้ว นี่เห็นไหมได้ตัวเราเราได้ลำตัวม้าแล้วนะเห็นไหม หางกระดกนี้เลย ก็หักอย่างนี้เลยปึ๊บนี่เราได้หัวแล้ว
เห็นไหม
เห็นไหมนี่
มันตกแล้ว
เราจะใช้มาต่อแบบนี้นะหัวม้า
ป๊า
นี่
เอามันนี้ไป เอาไป
ใช้ตะเกียบใช้ตะเกียบแบบนี้เลย เราจะใช้ตะเกียบแบบนี้นะแล้วก็ปะหัก
มาม่ามันไม่เห็นไหม
หืม
มันไม่เห็นไหม
มีดเห็นอันตรายเดี๋ยวปะเก็บมีดก่อนนะเพราะ
เออ
นี่
เห็นไหม
ป๋าจะเจาะรู เพื่อที่จะเอา เอาหัวม้ามาใส่อันนี้เลยมี ป๋าหัวม้าใส่ไปเลย อืมไหนป๋าขี่ม้าให้ดูเลยมี ม้าไหม เหมือนม้าไหม เป็นไง อะไรมีขี่ม้าป่ะ ขี่ม้าม้าใหญ่ไปป่ะเนี่ย
หมาใหญ่ไป
ม้าใหญ่ไปเหรอ เดี๋ยวป้าทำตัวเล็กให้ ทำย่อขนาดม้าให้นะเอาม้าให้
ได้หมด
เอาม้าให้ตัวเล็กๆหน่อย อืมม้าตัวเล็กมาแล้ว
นี่ หนูมาเอามาให้อันใหญ่
โอ้มีม้าตัวนี้ด้วยเหรอ ฮะหมูบากก็ไม่ต้องทำแล้วสิผมมีม้ามาให้ป๊าป๊าแล้วอ่ะ ใช่ไหม
นี่หนูมีแล้ว
หนูมีแล้วโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าทำม้าของป๊าป๊าแล้วกันนะ เพราะหนูมีม้าแล้วป๊ายังไม่มีม้าเลยเนี่ยป๊าทำม้าตัวเล็กให้เห็นไหมนี่เจาะเข้าไปแบบนี้นะ ปึ๊บ มีรอยมีขี่ม้าให้ป๊าดูสิ อ่ะขี่ดิจับ จับอย่างนี้ เออไปเลยวิ่งเลยเร็ว วิ่งกลับกลับจับนี่จับนี่จับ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  สนุกไหม ไหนม้าไหนหัวม้าอยู่ไหน
หัวหมาหนูนี่
นี่หัวไหนหางม้าอยู่ไหน
หางม้า
นี่มีหางม้าด้วย เดี๋ยวป้าทำเชือกให้นะ มาวิ่งกลับกลับเลี้ยวแล้วพาเราไปโดดหน่อยโดดหน่อยมาร้องไง